วันนี้เอกจะมาเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับกระเป๋า Evelyne กันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ BagBoy Channel มาพบกับเอกเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวกระเป๋าแล้วก็ Accessories จาก แอร์เมส รวมถึงแบรนด์อื่นๆที่เรารักกันนะครับ วันนี้เนี่ยเอกมีกระเป๋ามาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยเอกมักจะได้รับ Request บ่อยมากเลยนะถามเข้ามานะครับทางคอมเมนต์หรือว่าส่ง Message มาทาง Instagram นะฮะให้ช่วยแนะนำกระเป๋าของผู้ชายให้นะครับ จริงๆเอกก็ต้องบอกว่า แอร์เมส เนี่ยผลิตกระเป๋าผู้ชายอยู่หลายรุ่นมากๆที่น่าสนใจ เพียงแต่ว่ารุ่นเหล่านั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดังมากนะครับ รวมถึงดีไซน์อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่มีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับที่เอกมองว่าเป็นกระเป๋าที่ผู้ชายใช้ได้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่โดดเด่น มีฟังก์ชันอะไรใช้งานได้หลากหลาย ก็คือเจ้า Evelyne Bag นั่นเองนะครับ วันนี้เอกจะมาเล่าทุกๆอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ประวัติของกระเป๋าใบนี้ ไปถึงฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ดีไซน์ของ Evelyne ตลอด สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ จนจนถึงปัจจุบัน แล้วก็จะมาโชว์การใช้งานจริงนะครับว่า Evelyne เนี่ยใช้เป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนๆก็รอชมในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้แต่ยังไม่ได้กด subscribe ให้กับ BagBoy Channel ช่วยกดให้เอกด้วยนะฮะ ตรงนี้เลยแล้วก็เจ้ากระดิ่งข้างๆกันนะครับ เพื่อให้ YouTube เตือนสำหรับคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ ไม่เสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันถึงเรื่องของประวัติก่อนเลยนะครับ มาที่ช่อง BagBoy Channel เนี่ยเอกอยากจะเล่าประวัติของกระเป๋ารุ่นนี้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่ากระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างยาวนาน ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ครับ คุณ evelyne bertrand นะครับ ผู้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้ดูแลหลักของแผนก Equestrian หรือว่าแผนกขี่ม้านั่นเองครับ แผนกนี้ก็จะจำหน่ายอุปกรณ์ขี่ม้าอย่างเช่นอานม้า หรืออุปกรณ์ maintenance ในการดูแลทำความสะอาดม้า แล้วก็อุปกรณ์ขี่ม้าต่างๆ และรวมไปถึง accessory อย่างเช่นกระเป๋าด้วยนะครับ แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่เอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ขี่ม้าเป็นหลัก คุณ evelyne ก็ได้ออกแบบกระเป๋ารุ่นหนึ่งไม่ต้องให้เดาเลยนะครับ ว่าชื่อรุ่นตัวเองก็คือ Evelyne นั่นเอง โดยการที่ออกแบบมาให้กระเป๋าเนี่ยมีความเรียบง่ายนะครับ แล้วก็เน้นในการพกใส่ของในการดูแลม้าอย่างเช่นแปรงขนม้านะครับ หรือว่าแว็กซ์ที่เอาไว้ทาบำรุงเครื่องหนังต่างๆ อย่างเช่นอานม้าเป็นต้นนะครับ แปรงต่างๆเนี่ยก็จะเก็บไว้ในกระเป๋านี้โดยมีโจทย์ว่าจะต้องเป็น hands free ครับ ก็คือจะต้องไม่มีหูหิ้วนะครับ จะต้องคล่องตัวมากที่สุดก็เลยออกแบบเป็นกระเป๋าสะพาย แล้วก็ มีดีไซน์ที่ค่อนข้างเรียบนะครับ โดยที่ต้องปลอดภัยนะครับ ไม่ให้ของอยู่ข้างในเนี่ยหกออกไป ก็จะมีตัวล็อกคาดด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นกระดุมแป๊กในการปิดกระเป๋า หนึ่งในเอกลักษณ์ของกระเป๋า Evelyne นะครับ ก็คือเจ้านี่เลย ลายที่เป็นเป็นลายที่ได้รับการเจาะรูแบบนี้นะครับ แล้วก็วงรีรอบๆตัว H เนี่ย ลายนี้ถือเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของกระเป๋ารุ่นนี้ และเขามีฟังก์ชันนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าจุดเหล่านี้เป็นจุดที่เอาไว้ระบายอากาศนั่นเองครับ เพื่อให้อุปกรณ์ที่อยู่ข้างในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแปรงอะไรต่างๆเนี่ยไม่อับชื้นจนเกิดเชื้อราสร้างความเสียหายให้กับหนังของกระเป๋ารวมถึงอุปกรณ์เหล่านั้นด้วย ก็เลยเป็นฟังก์ชันให้อากาศถ่ายเทนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้ากระเป๋าเนี่ยนะครับถูกออกแบบให้อยู่ด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังของกระเป๋า เขาจะใช้ด้านนี้เข้าที่ตัวนะ จะหันด้านนี้นะครับ ซึ่งเป็นด้านหน้าของกระเป๋าเนี่ยออกไป แต่แน่นอนว่าในหลายสิบปีผ่านไปเนี่ยการใช้งานก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ด้วยไอคอนของสัญลักษณ์การออกแบบต่างๆเนี่ยคนก็มักจะเอาด้านตัว H เนี่ยออกไว้ข้างหน้า ซึ่งจริงๆแล้วเป็นด้านหลังของกระเป๋านั่นเอง เพื่อนๆทราบไหมครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยกระเป๋า Evelyne เนี่ยถูกจำกัดการขายอยู่เฉพาะในแผนกขี่ม้าเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ขายอยู่ในแผนก Leather Goods หรือว่าสินค้าเครื่องหนัง เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านเล็กๆบางร้านที่ไม่ได้มีแผนกขี่ม้าก็จะไม่มีจำหน่ายกระเป๋า Evelyne ครับ ซึ่งก็เป็นอย่างนี้มานานเป็นสิบปีในช่วงแรกๆของการออกกระเป๋ารุ่นนี้เลยนะครับ จนมาถึงกลางยุค สองพัน นี้เองนะฮะ หลังจากปี สองพัน มานี่เองที่กระเป๋ารุ่นนี้มันเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ Celebrities หรือว่าดารามีผู้มีชื่อเสียงหลายคนเนี่ยหยิบเอากระเป๋ารุ่นนี้ออกมาใช้งาน ก็เลยทำให้กระเป๋ารุ่นนี้ค่อยๆได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้น จนในที่สุดแล้ว แอร์เมส ก็ต้องบรรจุเอาเจ้า Evelyne เนี่ยเข้าสู่แผนก Leather Goods เหมือนกับกระเป๋าหนังใบอื่นๆนั่นเองนะครับ Evelyne เนี่ยผ่านการออกแบบแล้วก็ปรับปรุงหลายรอบมากๆเลยนะครับ โดยที่เวอร์ชันแรกเนี่ยหรือว่า Evelyne หนึ่ง เป็นเวอร์ชันที่หน้าตาก็คล้ายๆปัจจุบันนะครับ เพียงแต่จะไม่มี pocket เสริมแบบนี้นะครับ คือไอ้เจ้า pocket ตรงนี้นะครับจะไม่มีก็จะเรียบๆไปคล้ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว shoulder strap เนี่ยก็จะเป็น shoulder strap แบบความยาวระดับเดียวไม่สามารถที่จะปรับได้ ในหลายปีต่อมาก็มีการปรับปรุงในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ Evelyne ทู ซึ่งเป็นรุ่นที่สอง ก็ถูกถือกำเนิดขึ้นมาโดยมีการปรับเพิ่มเจ้า pocket ด้านหน้าของกระเป๋าตรงนี้เล็กๆนะครับ เพื่อให้ใส่ของเพิ่มได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าเจ้าสายสะพายยังคงเป็นแบบที่ปรับสายไม่ได้ จวบจนถึงปัจจุบันนะครับเข้ามารุ่นที่ สาม ของ Evelyne กับ Evelyne สาม ที่ปัจจุบันเนี่ยมีทั้ง Pocket ด้านหน้าแล้วสายเนี่ยก็สามารถที่จะปรับความยาวได้ ให้เข้ากับรูปร่างของคนที่ใช้งานนั่นเอง แล้วก็ถือเป็นรุ่นล่าสุดรุ่นปัจจุบันของกระเป๋า Evelyne จนมาถึง สอง พันสิบหก นะครับ เป็นปีที่ แอร์เมส เนี่ยปรับดีไซน์อีกรอบนะครับ แต่ปรับคราวนี้เนี่ยเขาเพิ่มมาเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลย ก็คือ Evelyne Sellier แบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง Evelyne Sellier เนี่ยก็มีรูปร่างที่คล้ายกับ Evelyne ปกติเนี่ยแหละครับ คล้ายกับ Evelyne ทรี เพียงแต่ว่าเขาจะตัดไอ้ pocket ด้านหน้านะครับ แล้วก็รูที่เป็นตัว H ที่เป็นเอกลักษณ์ของกระเป๋า Evelyne เนี่ยก็หายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นการ emboss หรือว่าปั๊มลงไปในหนังเป็นตัว H แทน แล้วก็จะใช้หนังที่ค่อนข้างแข็งเหมาะกับทรง sellier ของกระเป๋าอย่างเช่นหนัง Epsom นั่นเอง ส่วนตัวเนี่ยเอกมองว่าเอกชอบ Evelyne Classic ที่เป็น Evelyne ปกติมากกว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเอกชอบในความนุ่มของหนังที่ flexible ในการใช้งานนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้ารูจุดๆเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วนะครับ เอกมองว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ควรอยู่คู่กับกระเป๋า Evelyne มากๆเลย แล้วไอ้เจ้า pattern รูระบายอากาศตรงนี้ไม่ได้อยู่แค่ในกระเป๋า Evelyne นะครับ แต่ว่ามันมีความโด่งดังแล้วก็มีความเป็นไอคอนในตัวของมันมากจน แอร์เมส เนี่ยได้นำเอา pattern รูตรงนี้นะครับมาใช้ใน Product อื่นๆอีกหลายอย่างเลยนะครับ โดยให้ชื่อ Product เหล่านั้นว่า Evelyne เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นเจ้านี่เลยนะครับ เป็นเหมือนกับถ้วยใส่ปากกานะครับ ซึ่งทำมาจากหนังแล้วเขาก็จะมีการเจาะรู แอร์เมส ก็เรียก pattern นี้ว่า Evelyne แล้วก็จะมีรองเขียนแบบนี้นะฮะ ที่ตรงปลายเนี่ยก็จะมีการเจาะรูเป็นตัว H แอร์เมส ก็ให้ชื่อว่า Evelyne เช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นเจ้ารูแบบนี้ก็คือเจ้า Wheat Pouch นั่นเองนะครับ หรือว่า tray ที่เราเอาไว้ใส่พวกเครื่องประดับ หรือว่าใส่ของจุกจิก อย่างเช่นกุญแจรถ เวลาเรากลับบ้านมาอย่างเงี้ยนะครับ เจ้า Witch Pouch เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีรูเล็กๆที่เป็นตัว H ตรงนี้ก็คือ pattern ของ Evelyne เช่นเดียวกันนั่นเองครับ โดยที่ปัจจุบันเนี่ยกระเป๋า Evelyne ทำออกมาทั้งหมด สี่ ไซส์ด้วยกันนะครับ ไซส์แรกเนี่ยเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุด หรือว่า ที จี เอ็ม นะครับ มีขนาดที่ใหญ่มากเลยนะครับ เอกเนี่ยไม่ค่อยแนะนำไซส์นี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่จนเกินไป แม้ว่าตัวเอกเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ตัวเล็กมากนะครับ แต่ว่าเมื่อลองสะพายกับไซส์ ที จี เอ็ม เนี่ยเอกบอกได้เลยว่ากระเป๋าเนี่ยดูใหญ่มากๆ เอกมองว่าถ้าไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานกระเป๋าใหญ่ขนาดนี้เนี่ยไม่ควรเลือกไซส์ ที จี เอ็ม นะครับ ไซส์ต่อมาเนี่ยคือไซส์ใหญ่รองลงมาก็คือไซส์นี้เลยนะครับไซส์ จี เอ็ม นั่นเองนะครับ ฐานเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม เซนนะครับ ความสูงตรงนี้ถึงด้านบนของกระเป๋าอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซน แล้วก็ความหนาของกระเป๋าเนี่ยนะครับ จะลึกอยู่ที่ สิบ เซนนั่นเองครับ แล้วสำหรับฟังก์ชันนะครับ เอกขอแนะนำเป็นใบนี้ไปเลยนะครับ ก็คือด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นกระดุมแป๊กแบบนี้นะครับ โดยที่คาดมาจากด้านหลังเลยของกระเป๋านะครับ แล้วก็มาปิดจนถึง pocket ด้านหน้านี้เลย แล้วก็จะเปิดแป๊กขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นช่องโล่งๆนะครับ ช่องใหญ่โล่งๆ ก็สามารถใส่ของได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ มีความหนาของ ช่อง pocket ด้านหน้าอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ใส่ของเล็กๆน้อยๆ เช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่ากระเป๋าสตางค์กุญแจได้นะครับ แต่ว่าช่องที่ใหญ่ที่สุดก็คือช่องด้านหลัง หรือว่าช่องข้างในที่เป็นช่องกว้างๆใหญ่ๆนี่เลยนะครับ เอกเนี่ยจะได้ organizer นะครับหรือว่า insert ที่เขาทำมาสำหรับรุ่น Evelyne เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีมากเลย เพราะว่ามันทำให้กระเป๋าเนี่ยอยู่ทรง เนื่องจาก Evelyne รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ทำในหนังที่ค่อนข้างยวบนะครับ ถ้าเราไม่ได้ดันทรงเนี่ย ทรงมันก็จะยวบแบบนี้ได้เลยนะครับ จะไม่ได้ตั้งอยู่ เพราะว่าทำมาจากหนังเคลมอง ซึ่งเป็นหนังที่ค่อนข้างนิ่ม แล้วก็ไม่อยู่เป็นทรงนั่นเอง ข้อดีอย่างหนึ่งของ Evelyne ที่รักมากๆเลยนะครับ ก็คือด้านในเนี่ยเขาไม่ได้บุผ้า แต่เป็นหนังล้วนแบบชนิดที่ว่าเป็นหนังกลับของหนังตัวหนังด้านนอกเลยนะครับทำให้ texture เวลาเราดูหนังของ Evelyne นะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นขุยๆ ซึ่งเอกมองว่ามันมีเสน่ห์นะครับ เพราะว่ามันแบบเรา make sure ได้เลยว่ากระเป๋าใบนี้มันทำจากหนังทั้งใบจริงๆนะฮะไม่ได้มีส่วนของผ้าหรือส่วนอื่นๆ นอกจากโลหะนิดหน่อยเลย กลิ่นเขายังเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์ซึ่งเอกชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ Evelyne เรื่องความจุเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นกระเป๋าที่หนุ่มๆใช้ได้สบายเลยนะครับ สามารถพกแล็ปท็อปเข้าไปได้นะครับ iPad ไม่ว่าจะเป็นสารพัดเอกสารต่างๆนะที่ใช้ในการทำงานกระเป๋าใบนี้ถือเป็น work bag ใบหนึ่งเลยนะครับ ส่วนไซส์ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นไซส์ที่ สาม นะครับ หรือว่าไซส์ พี เอ็ม ขนาดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยถ้าเอกย้อนเวลากลับไปได้นะครับ เอกเนี่ยคิดว่าคงจะไม่เอาไซส์ จี เอ็ม แบบนี้นะครับ เพราะว่าเอกว่ามันใหญ่ไปนิดนึง เอกมองว่าของที่ใช้ในชีวิตประจำวันแต่ละวันเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยเอกน่าจะเลือกเป็นไซส์ พี เอ็ม มากกว่า และเอกก็มองว่าไซส์เนี่ยเป็นไซส์ที่ safe for everyone ก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยสามารถใช้ไซส์ พี เอ็ม ได้แน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ไซส์สุดท้ายนะครับไซส์ ที พี เอ็ม หรือว่า mini evelyne นั่นเองนะครับ กระเป๋าไซส์เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในขณะนี้เลยนะครับโดยเทรนด์ของกระเป๋าที่เน้นอะไรที่มันเล็กมากเล็กมากนะครับทำให้กระเป๋าจิ๋วต่างๆเนี่ยขายดีแล้วก็เป็นที่ต้องการ เอกเอามาโชว์ใบนี้นะครับของเอกได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำรีวิวเลย ใบนี้นะครับคือ mini evelyne สี Gold นั่นเองนะครับ mini evelyne เนี่ยจะต่างจาก Evelyne รุ่นใหญ่เนี่ยอยู่ สอง จุดนะครับ จุดแรกเลยคือด้านหน้าของกระเป๋าเนี่ยเขาไม่ได้มี pocket ออกมานะครับ คือเท่ากับว่ากระเป๋าทั้งใบเนี่ยมี pocket เดียวใหญ่โล่งๆตรงกลางนี้เท่านั้นเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ไม่ได้มี extra pocket ออกมา ส่วนจุดที่ สอง ก็คือสายสะพายของเขานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษที่สายเนี่ยไม่ได้เป็นสายผ้าที่เป็นสีเดียวกันกับกระเป๋านะครับ แต่ว่าเขาจะเป็นสายผ้าแบบสองสีแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เอ้ย ขนุนไม่เล่นลูกเป็นสีโกลรวมกับสีขาวนั่นเองนะครับ โดยที่ ความแตกต่างระหว่างรุ่นมินิกับรุ่นอื่นก็คือสายของรุ่นมินิเนี่ยไม่สามารถปรับความยาวได้นั่นเองนะครับ โดยที่ drop length ของเขานะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนครับ นี่นะครับเป็นไซส์ที่เอกใช้งานได้บ่อยที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เอกกำลังอินกับการใช้กระเป๋าจิ๋วๆใบเล็กๆนะครับ โดยที่ใบนี้แม้จะเป็นไซส์ที่เล็กที่สุด แต่จุของได้พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าหนังเขาเป็นหนัง Clémence นะครับ ซึ่งก็เป็นหนังที่มีความ flexible พอสมควรนะครับ สามารถยัดของเข้าไปให้หนังขยายได้บ้างนะครับ ก็ถือว่าจุของได้เยอะมากกว่ามินิรุ่นอื่นๆ อย่างเช่น ใบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นใบโปรดของเอกอีกใบหนึ่งที่ใช้อยู่ช่วงนี้ก็คือ mini Kelly ในสี Etoupe นั่นเองมากับอะไหล่สีเงินนะครับ โดยที่ mini Kelly กับ mini Evelyne เนี่ยลองดูเทียบกันนะครับไซส์เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานของกระเป๋านะครับ ถ้าจับกระเป๋ามานอนแบบนี้ถือว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ รวมไปถึงความหนาของตัวกระเป๋านะครับ ไม่ต่างกันเลย mini Kelly เนี่ยมักจะทำในหนังที่ค่อนข้างแข็งแล้วก็อยู่เป็นทรงเนื่องจากเขาเป็นทรง sellier นะครับทำให้ไม่สามารถที่จะพกของเข้าไปได้เยอะมากเท่ากับกระเป๋า mini evelyne ใบนี้นั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็น Modeling Shot ให้ดูนะครับสะพายเทียบกันระหว่าง mini evelyne กับ evelyne gm ครับผม ครับและนี่ก็คือเรื่องราวของกระเป๋า Evelyne ที่มี story มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปีนะครับ จะว่าไปเนี่ย Evelyne ก็เกิดมาก่อน Birkin กระเป๋า iconic ของ แอร์เมส อีกนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ เกี่ยวกับ story แล้วก็เรื่องราวต่างๆของกระเป๋า Evelyne ที่เอกนำมาเสนอในวันนี้นะครับ เอกมองว่ากระเป๋ารุ่นนี้มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยราคาของกระเป๋ารุ่นนี้ถือเป็น entry level ของกระเป๋าหนัง แอร์เมส ในเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ก็คือมีราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ ไม่ไปถึงหลักแสน เป็นกระเป๋าที่ไม่จำเป็นต้องทำยอดด้วยนะครับ ถ้าทางร้านมีเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้เลยโดยไม่ต้องซื้อของชิ้นอื่นนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้กระเป๋ารุ่นนี้ เป็นกระเป๋าอีกรุ่นหนึ่งที่เอกมองว่า safe นะครับเหมาะกับการลงทุนหาไว้สักใบ ใช้เป็นกระเป๋าสามัญประจำบ้านได้แน่นอนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจโดยเฉพาะหนุ่มๆนะครับ สามารถไปดูกระเป๋า Evelyne ได้ที่ร้าน แอร์เมส ที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเอกขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะฮะถ้าชอบในคลิปที่เอกทำก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอกแล้วก็ BagBoy Channel ด้วยนะครับ แล้วเราไปเจอกันใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ